อ๋อ
แต่ตอนนี้กลับมาดราม่าไปทางภาคเหนือกันหน่อย
แตงตีดิงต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 ิงแตงตีดิงตุงติงอ๋อนั่นผีฟ้าเอ่ยคนละเรื่องกันอ๋อโอเคโอเคมา
<laughs> แน่ อ่ะดราม่าเรื่องของประเพณียี่เป็งนะครับผมซึ่งเกิดขึ้นที่เชียงใหม่ยี่เป็งก็คือในส่วนของการลอยโคมอยู่ในช่วงของเทศกาลลอยกระทงนั่นแหละ
เออมันยังไงหรือ ค่ะ สวยๆงามๆนะ
ซึ่งสุโขทัยเขาก็จะมีการลอยกระทงที่เป็นกระทงแบบไหลไหลตามแม่น้ำนะฮะส่วนยี่เป็งก็คือจะเป็นการลอยโคมแขวนโคมที่
<coughs> เออ เออ อ่ะ
ขึ้นไปบนสวงสวรรค์บนฟ้าที่เราเห็นกัน
เออเว็บอืม
ซึ่งเป็นประเพณีที่จัดมาอย่างต่อเนื่องซึ่งเป็นความเชื่อที่คือเขามองกันบอกว่าถ้าเกิดว่าโคมที่ลอยไปแล้วก็ลอยขึ้นไปสูงๆเนี่ยก็จะนำพาเคราะห์นำพาโศกไปอีกหนึ่งความเชื่อคือว่าเป็นการถวายเป็นพุทธบูชา
ค่ะ อ๋อออกไป เออ จ้า
ต่างๆนี่คือความเชื่อแต่ทีนี้เนี่ยเรื่องราวมันเกิดขึ้นนะฮะเนื่องจากพอมีการ
อืมอืม
เห็นข้อมูลต่างๆในโลกออนไลน์เข้ามาเนี่ย
ค่ะ
คือจุดแรกที่คนเห็นก็คือในส่วนของวงเวียนที่มีการตอนแรกคือประดับประดาดอกไม้สีสันสวยงามสดใสมากมีการจัดไฟ
ดอกไม้สีสันสวยงาม อ่ะ ลาลาเออ
พอเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยผ่านไประยะหนึ่งเนี่ยในส่วนของสวนดอกไม้ตรงนั้นที่เคยมีสีสันเนี่ย
ค่ะ
กลับกลายเป็นว่ามีการพ่นสี
สีดำ
โทนดำนะครับผมทับคือทุกคนต้องเข้าใจนะครับว่าเพราะว่าในช่วงนั้นเนี่ยบ้านเมืองของเรานะครับอยู่
เออ
ในช่วงของการไว้อาลัยนะครับผมซึ่งทำให้ทางเจ้าหน้าที่นะฮะเทศบาลต่างๆหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็เลยมีการปรับรูปแบบ
อ่ะ อ่า
ปรับรูปแบบของการจัดงานนะครับผมให้อยู่ในห่วงที่เขาเรียกว่ามีความสงบนิ่งมากขึ้นไม่ครื้นเครงไม่รื่นเริงมากนะครับทีนี้แหละก็เลยกลายเป็นดราม่า
อืม ค่ะ ใช
ในคนบางส่วนว่าอ้าว
่
ทำไมต้องพ่นสีด้วย
ใช่เพราะว่าทางรัฐบาลเองเนี่ยเขาก็ออกมาบอกแล้วว่าไอ้รื่นเริงรื่นเริงเนี่ยมันก็มีได้เพราะไม่อยากจะให้กระทบกับเศรษฐกิจ
อืม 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 อืม
แต่ทีนี้เราแค่ปรับรูปแบบให้เหมาะสมเท่านั้นล่ะ
อืม ปรับรูปแบบให้เหมาะสมซึ่งสำหรับผมอะผมมองว่าการปรับรูปแบบการพ่นสีดำก็เป็นการปรับรูปแบบอย่างหนึ่ง
แล้วเขาก็ไปทานี่ด้วยนะ
แล้วก็ในส่วนของวงเวียนตรงนั้นน่ะคือปกติเนี่ยก็จะเป็น
ค่ะ เออ ขาวแดงค่ะ
ก็จะเป็นขอบฟุตบาทคล้ายๆกับว่าจะเป็นขาวแดงแต่ทีเนี้ยกลายเป็นว่าเจ้าหน้าที่ที่ดูแลงานเนี่ยเขา
สีขาวแดง อืม ค่ะ
ทาสีขาวทับขาวแดงตรงนั้นซึ่ง
เออเออ
ขาวแดงเป็นสัญลักษณ์จราจรที่ว่าห้ามจอดห้ามหยุดต่างๆเพราะมันไม่ควรมันอาจจะเกิดอุบัติเหตุต่างๆก็ได้ก็ว่ากันไปนะฮะแต่ทีเนี้ยกลายเป็นว่าโดนสีขาวทับหมด
อืม อืม
พอสีขาวโดนทาทับหมดปุ๊บก็กลายเป็นดราม่า
ฮะฮะอะไรเงี้ยเออ
ว่าอ้าวทำไมต้องทาทับด้วยอะไรแบบนี้ตอนแรกก็นึกว่าแบบเอ๊ะทาให้สีขาวชัดแล้วก็เอาสีแดงลงอีกทีหนึ่งหรือเปล่า
เออเออ อ๋อเออนึกว่าไปย้ำสีเดิม
นึกว่าจะย้ำสีหรือเปล่าให้มันมีความชัดมากขึ้น
ไม่ใช่จ้า
นะฮะแต่ที่พอมันกลายเป็นดราม่าปุ๊บเนี่ย
อืม
หลายๆคนก็เลยแบบจ้องมองเพ่งเล็งถามไปเพราะโดนเปรียบเทียบกับทาง งานพลุของพัทยา
อ๋ออยากคนรอดนะเธอ
เปรียบเทียบของงานพลุที่พัทยาต้องบอกว่า
ใช่
list ข้อมูลของงานพลุพัทยาเนี่ยเขาได้ให้ข้อมูลมา น่าสนใจแล้วก็ทุกคนชื่นชมนะฮะเพราะว่าเขามีการปรับรูปแบบให้เข้ากับในช่วงที่ประชาชนคนไทยนะฮะกำลังอยู่ในช่วงของ
การไว้อะไร
การไว้อาลัยในความโศกเศร้ากันอยู่ซึ่งทุกคนชื่นชมเมื่อคือในส่วนของการปรับเนี่ยปรับมาจากหลังรัฐบาลได้ออกมาให้ข้อมูลแล้วว่า
อืม อืม ใช่ ใช่
การดำเนินงานลอยกระทงงานธุรกิจต่างๆกิจกรรมต่างๆที่เคย
งาน
plan ไว้แล้ว
ค่ะ
ที่มันจะมีความครื้นเครงต้องปรับแบบไหนนี่คือเขาปรับแบบนั้นเขาก็เลยเอาไปเปรียบเทียบกันกับพัทยามันทำให้เกิดความดราม่าเกิดขึ้นนั่นแค่นั้นเลย
อืม อืม ใช่เพราะว่า พัทยาเนี่ยก็ต้องยอมรับนะเก่งนะเพราะว่าเขาอะปรับให้คนเนี่ยอ่ะถ้าเกิดใครสะดวกใส่ชุดไทยพระชนมทั้ง8แบบก็ใส่มา
อืม ชื่นชม
ถ้าเกิดใครไม่สะดวกใส่ก็ขอชุดดำนะหรือคลุมโทนประมาณนี้เลยแล้วก็จัดพลุให้ยิ่งใหญ่แบบ
อืมอืมอืม อืมอืม เป็นการเทิดพระเกียรตินะอืม
เออถ้าพระเกียรติ แต่ทีนี้มีคนมาจับจ้องงานเชียงใหม่อีกว่าทำไมเนี่ยออกกันไดเจ้าเนี้ยได้7
นะ อืม ใช่
ปีซ้อน
เออ
อีก
ก็เป็น
เออ
<laughs> ก็เป็นเรื่องของนายกเทศบาลเชียงใหม่ที่ออกมาอธิบายทุกอย่างให้เรียบร้อยแล้วทุกคนก็เห็นซึ่งสุดท้ายปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นก็มีการปรับตามรูปแบบที่บอกไปหลายคนมองว่าเอ๊ะโคมยี่เป็ง
เออ ค่ะ โอ้ยเออเออเออ
โคมยี่เป็งโคมยี่เป็งพี่มี search ไหมคะอีโคมยี่เซมโคมยี่เป็งปกติจะเป็นโคมใช่ไหมเป็นโคมไฟที่ห้อยลงมาแล้วก็มี
ค่ะ อ่ะสวยๆอ่า
ระย้าห้อยลงมาแต่อันล่าสุดก่อนหน้านี้ก่อนที่จะเป็นดราม่าที่เป็นดราม่าเนี่ย
อ่า ค่ะ
โคมยี่เป็งหงายท้องขึ้น
เอางง
หงายท้องขึ้นซึ่งมันเปลี่ยนลักษณะมันเปลี่ยนมันไม่ใช่รูปแบบที่เป็นตามประเพณีตามล้านนา
ล้านนา อืม
คือประเด็นคือที่เขาดราม่าเธอต้องยอมรับว่า
ยังไง
ในส่วนของต่างจังหวัดเขายังมีความเชื่อ
อ่าแต่ละภูมิภาคอืม
ประเพณี แบบประเพณีต่างๆมันสอดคล้องมากับความเชื่อซึ่งโคมยี่เป็งก็จะเป็นอีกหนึ่งความเชื่อของเขาการที่
ค่ะ ค่ะ
ทำโคมยี่เป็งเปลี่ยนด้าน
ความหัวเออ
หงายท้องขึ้นเขาบอกเขาเชื่อว่ามันจะทำให้เกิดอาเพศ
เออ อืม
นั่นแหละมันแค่นั้นเลยก็เลยเกิดดราม่าแต่ตอนนี้ทุกคนจ๋าตอนนี้ทุกอย่างเคลียร์หมดแล้วสิ่งที่ประชาชนชาวเชียงใหม่ได้ติไปหรือคนที่ติดตามงานยี่เป็งได้ติไปตอนนี้ท่านนายกเทศบาลเทศมนตรีในเทศบาลนครเชียงใหม่ก็ปรับทุกอย่างนะฮะเรียบร้อยแล้วนะครับผม
อืม ดราม่าเยอะมากเลยนะ